ยนขายหัวเกวียนออกจากควายมาเพื่อกู
อยู่ซื่อๆอย่าติง
เปิดบันแอบ่จมนางพันหลวงลองอยากให้ลูกได้เป็นครู ลูกสาวก็เลยคู่
อย่าติง
พี่ดอกคนน้อยพ่อแม่พร้อม มาเปล่าเก็บกองลูกสาว
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพลลี่แสนทองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหยองค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปอนค่ะ
เอาไปใส่อีหนึ่ง
อีสายอีก
ที่ได้อีก
คือมีสามคนค่ะ
เอากลับมาสามคนไอ้ขี่รถพ่วงมาสามคนเด้มาหัน
บ่
เออ
เอาก็มันมีอีกผู้หนึ่งอยู่
ค่ะ
เอาไปใส่อีหนึ่งเอาผู้ใดเราว่าน้ำกรดเท่าไหร่สู
ยังละบัน เพื่อนรักใส่เอฟเฟกต์ให้เขาจะหึงละบัน
แมนบอ
เออผู้ใดล่ะอีกผู้หนึงหัน
เอากับผู้เฒ่าๆนะนะอันอีซี่รอดนะ
เอา พูดเอา
อีซีล้อ
เออ
อีปิกอัพตี
บอละเนาะ
อีหยังสัน
รถเข็นนี่แม่
โอ้ รถเข็น
เออ
โอ้ยจะเป็นห่อนแมันเอาครับพี่น้องค่ะแต่ละมือแต่เวทแต่บ่ได้อีหยังดอกนอนแต่ในห้องแอร์
อืมห้องแอร์ห้องติดแอร์บ่
ฮะ
ห้องติดแอร์บ่
บอ
แม่นหยังสั่น
พัดลมนี่แหละ
บ่เอาก็ว่าห้องแอร์
เอาถุงน้ำแข็งไปห้อยมันเป็นแอร์ใช่ไหมมันเย็นไม่อายเย็น
เอาผู้ใดมาล่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ว่าเป็นไงกันหมด
บาสจ้ะ
เอา
มากีดหมู่เลยเขามาแล้วก็ได้
เคยเห็นแต่คนยางสองขา
สูมีสองขาเนาะกูมีหกขากูกับเขามากกูกับเต็มจอตัว
บ่ได้ว่าขามันเต็มจอ หุ่นน่ะแหม่
โอ้ย หุ่นน้อยอยู่เอวบางล่างเล็กกว่าสัน
บาส
บ่แม่นท้องบ่นี่ ว่ามันมีลูกบ่
กินเข่าวเยี่ยมเอาเมื่อกี้นี่อันงานอันไรสดงานกินเข่าวมา
ก็หลายงานแท้ สิเราไปงานอะไรเด้อ
งานหยัง
ต้นดอกเผิงยี่จ้า
เอา
ไป
สีจ้างรถแห่มันดอก
แม่นบ่
แมน
จ้างที่ละ
ส่วนโต
ขอยเต้นทั้งรถแฮโหลดเด้
เอามึงตายแล้ว
เอาแล้วสิเป็นอย่างนั้นลุกมาฟ้อนมันก็สิเป็นอย่างนี้นี่เขากับมากมวนคือกันเนาะ
เป็นบ้าบ่จะบ่เป็นผีจะเป็นตาย่านอยู่
ไม่อยากไป
อ่ะฉันเป็นคุณหมอนะเดี๋ยวกันจะเป็นอุปกรณ์การหมอนะคะ
เป็นหมอดิ
มันรับเป็นรับบทเป็นคุณหมอนะอ่ะคนไข้คนแรกค่ะ
เอาคือประจมก่อน
ฮะ
คือประจมออกมาล่ะ
จังโจมบ่โจมตัดออก
เอา
อ่ะคนไข้คนแรกนะคะ คนไข้คนแรกเขามาหาหมอเลยนะคะ
ไปทำไม
คนไข้ค่ะ
ไปแม่
ไปเมียบ่ได้ไข่เมีย มาแปลงเพศจะบ่ได้เป็นคนไข่
เอากูก็ไม่ได้เป็นคนไข่แม่กูเก็บขามาแม่
นี่นี่นี่
ไม่หยัง
มาหาหมอก็เอิดคนไข่เบิร์ดค่ะสิเป็นอย่างมากก็เอิดคนไข่เบิร์ดนะคะ
โอ้บอกค่ะ
แต่ฉันก็บ่รู้เนาะ
คนแรกค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
จอดค่ะคนแรกซื้ออีหยังคะ
ซื้อนิลุยค่ะ
ซื้อคุณนิลุยนะคะ นามสกุลอีหยังคะ
ถามไผ่
ถามคนไข้ค่ะนามสกุลอีหยังเนาะ
ถามไผ่ค่ะ
ถามเจ้านั่นแหละค่ะนางอยู่รถนี่นามสกุลเจ้าอีหยังคะ
ถามไผ่ค่ะคุณหมอค่ะ
โอ้ ย
ก็ได้มาถามเจ้าค่ะถามคนไข้นี่แหละค่ะนามสกุลอีหยังเนาะ
เอา แม่นไผปึกกันเนาะบัดนี้เนาะ
นามสกุล
มาปึกคักแท้
เป็นอย่างคะ
แต่ยังมาซื้อนิลุยนามสกุลถามไผ่
นามสกุลเจ้าซื้อว่านามสกุลถามไผ่
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
มันเบิดแนวตั้งบ้านบ่เอาไปรอรับยานะคะไปรอตรวจนะคะ หมออ่านประวัติเรียบร้อย คนไข้คนที่สองนะคะซื้ออีหยังคะคนไข้คะ
อยากได้นามสกุล
คนไข้
บ่ได้ยินหมอเอิ้นตีห่านี่
คนไข้คะ
หมอถามให้แหม
เอาขึ้นเงียบคนไข้คะ
สกิปเบิ่งสักก่อนค่ะ
คนไข้
อืม
ซื้ออีหยังคะ
เอาจังจีต่อค่ะหนูลืมบอก
ไม่หยัง
คนกันน้องหนูเป็นหูหนวกตัว
หูหนวก
บอกแล้วคนหูหนวกหูไก่ต้องเพิ่นจะซ่อมปากเด้ต้องอ้าปากกว้าง
โอ้ คนขาย
ค่ะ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 ฮอตคิวหรอบ่
ซื้ออีหยังค่ะ
ซื้ออีหยองค่ะอีหยอง
ซื้ออีหยองนามสกุล
ถามไผ่โอ๊ย
โอ๊ย กินวะ
น่าจะคนกลัว
เอามา
น่าจะคนกลัวได้เลยนะ
เอามึงกับมึง
เอาไหม เอาลงลงค่อยลง
ทำไมนะ
เอาไหมนะ
ญาตินามสกุลเขาที่ห้านี่
เอาสู้ได้ผัวคนเดียวกันของคุณถามสู้แน่ นะ นามสกุล
นามสกุลอีหยังคะ
นามสกุลเจ้า
อีหยังค่ะ
คอยบ่ฮู้
เอา
นามสกุลเจ้าแม่
ไก่อีหยังค่ะ
นามสกุล
โอ้ยมันเป็นหมอแม่มึงอย่ามาเปิดแท้ ไก่ยังว่านามสกุลอีหยังค่ะซื้ออีฉันนี่ซื้ออีหยองนามสกุลอีหยัง
โอ้
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยนามสกุลสูแต่ละคนนี่เนาะ
จ้า
สับสนไปเบิด
รอตรวจเด้อ
อ๋อจ้าจ้า
คนไหนคนที่สามนะคะไม่เห็นอย่างค่ะ
ค่ะ เอามาแปลงเพศต่อค่ะ
เอาเปลี่ยนเพจตั้งแต่คลินิกตรวจอัน ผ่าตัดธรรมดานะคะบางที่ศัลยกรรมนะคะขอเชิญคลินิกใหม่นะคะ
เอาคลินิกนี่ราคาอีฉันพกเงินมา200,000 300,000พุ่น
200,000
ค่ะ
จะพาเลย
เอาสิพาเลยจะได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอ่านประวัติแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาอ่านพอมึงที่ประวัติว่าได้ตาย
เขาเอิ่นอย่างสัตว์
ซักประวัติโอ๊ย
โอ้ซักประวัติ
จะเป็นขามขั้นตอนขามวิธีรีตองแกอย่าให้กูตายไว้ไหล
เอาแฟบมาบอกคะ
เอาอย่างแฟบ
เอาซักประวัติ
เอาซักประวัติจะได้ใส่แฟบ
เอาตาซักผ้ายังใส่แฟบ
โอ้ยมันคนละซักเขาเอิ่นถามคนป่วยถามอาการความเป็นมาถามซื่อถามที่อยู่เป็นยังมาใช่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ยมึงได้จับสลากได้ที่ไหนบุญหมอนี่ก็ได้เนาะ
เปิดฝากระทิ่งแดงได้เปิดว่าคุณเป็นคุณหมอ2 ปีก็เลยเปลี่ยน2 ปี
โอ้ว่าสันติค่ะ
จ้ะอ่ะซื้ออย่างค่ะ
มาซื้อป่อนตัวค่ะ
ซื้อปอนนะคะนามสกุล
เลิศค่ะ
หมอเขาแต่งตัวสวยจังสี่แล้วก็เลิศอยู่แล้วแหละ
เออเลิศอยู่ค่ะ
นามสกุลนะคะ
เลิศเลิศค่ะ
นามสกุล
ค่ะเลิศค่ะ
อุ้ยจะไม่ย่องหลาย ยางมาตาบ้านกันทุกคนกับหย่อนกันสิละนามสกุลคนไข้นะคะ
โอ้ยเนาะนามสกุลเลิศค่ะ
เอาย่าย่องกับยังว่าเศร้าย่องเนี่ยถามซื้อนามสกุลก่อน
โอ้ยอีหมาหย่ำแม่มึงเอ้ย
เป็นเนี่ย
เสื้อกูละเสื้อปอนนามสกุลน่ะเลิศค่ะ
นามสกุลเลิศค่ะ
ค่ะกูไม่ได้ย่องมึงพอน้อยได้หนาคือจังหมาเอียบอีหยังนี่เว้ย เฮ้ยจะไปสิย่องผู้เดียวนั่นเดี๋ยวมึงแต่งตัวว่าสันแน่อีหามึงเอ้ยมึงใส่มันอย่างหัวฟูๆนั่น เบิ้งว่าสันเว้ยใส่สุดดำไล่คำไทยอีหาขีดซีนมึง
เป็นอย่าง
ฮะมันก็ว่าเป็นหยังแหละกูขั้นเคียว ไปตรวจผู้แรกสักก้อนซักประวัติแล้วนะ
โอ๊ย
แม่นหยัง
บอสทราบว่าคลินิกนี่เปิดอยู่เรื่องนกท่าหรือว่าเปิดอยู่โกสุมคะ
ไม่ได้แต่งหน้าลิงค่ะมือนี้
มันมอแมนบ่
นี่แหละครับพี่น้องเมื่อนั่นเล่นสไตล์นี่นะครับเป็นยังไงหัวบอพี่น้อง หัวบอขึ้นมาสั่นเป็นมา
กับมันมีกล่องมีหยังก็สิตบมุกกันหลายกว่านี้เอออันนี้มันบ่
เออกันนี้ก่อนกันสิตกมุกลายก็นี่นะคะ
แม่มันก็สิเบิ่งแบบจืดๆถ้า
เดี๋ยวนี้มาตาตาอยากเบิ้งอันตลกเรื่องยังก่อน
โอ้เขาอยากเบิ่งล่าล่ามเทียนแหม่ตะกี้น่ะล่ามเทียนน่ะเขาเบิ่งแน่ก็ตะกี้น่ะนะ ฟอนหวานหวานน่ะนะ
ฝนแบบล่ำเทียน
เออฟอน
โอ้
เออ สวยๆนั่น
มึงเสียกูฟ้อนในดอกติบัดมันบ่มีดนตรี
กันเลือด
อ๋อสิเปิดดนตรีสิเปิดดนตรี
ตี
เออมันต้อง
ให้
เดี๋ยว
ตีตอนนั้น
ตอนนี้ก่อแม่ได้ขันอยากเบิง
ไปหนัง
บุคลิกมันหูหนวก
เออเออ
เขาเห็นอย่างมันต้องอยู่ซื่อๆเด้
โอ้
เอาเฮ็ดอะไรต้องอยู่ซื่อต้องยืนอยู่
เออ
แมน
ซื่อๆมันว่ายืนเบิ่งอยู่ซื่อๆอ่ะผมก็ยืนอยู่ข้างกลางนี่
แม่ห้ามตีง แบบบุคลิกหูหนวกว่าเขาเห็นอย่างก็ต้องอยู่ซื่อๆ
เอาแบบฟอนซะก่อนแบบฟอนซะก่อนสั่นฟอนแล้วจังลำเพี้ยน
แบบก่อนนะคะ อดนตรีนะคะอดนตรีเปิดดนตรีลำพูไทยนะคะ
ลำพูได้ป่ะ
พิมพ์เข้าไปว่าลำพูไทย
อีห่านี่จะเป็นอยากเบิ่งหยังบ่รู้
อันเก่าเขาก็ลืมบุญละเนาะสู่
ภาษีภาษา เออ
ก็อยากเบิ่งเนาะ
แต่1 บวก 1จักว่าได้เท่าใดกูเอาขึ้นคู่คณิตศาสตร์บ่เลยเด้อ
เอา
ต้องแบบเบื่อเธอเลยแบบว่าปากว่าว่าเหมือนบ่
ลืม
แมนค่ะ
เออแบบเบิดเธอเลยอยู่ขึ้นคนเดียวซะแต่แล้วมาใช่บ่มาหาน้องอะนะ
นี่ยังน่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้
มึงสวดมนต์บ่ บ่แมนบ่มีคนล่ำนะคะ
เอาแบบใส่ทัน
มันเป็นดนตรีซื่อๆค่ะ
เอ้าไม่เงียบแท้
เอาบ่แมนนั่นนี่
ลันนา
อันเดี๋ยวเนาะบันได้เบิ่งบ่เนาะอีหยองมาเนี่ย
นะคะวันนี้นะคะตั้งร่องอยู่บ้านนะคะกักตัวหัวหมาก็ดู
เดี๋ยวเบิ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เออ
เจ้าพี่น้องเจ้า
เฮ็ดหยังนั่น
เอาไหวอ่อนย่อคู่ทุกก่อน
ผู้สาวหันฟังสายมือนี่พอนงามงามเนี่ย
ฟอดใจกันเด้อพี่น้องเด้อตั้งใจเบิ่งเด้อ ไอ้ยังง่วงที่ละ หยวกหยวกแสดงมูไรค่ะ
เจ้าพี่น้องเจ้า น้องนุ่นน่ารักจังเลยค่ะ ขอเป็นแรงใจพี่แพทรอสักครู่นะคะ
ตอนนี้เป็นการย่อย่อคู่ซะก่อนนะคะ
ล่ำถวายเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อรอสักก่อน
เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะคะ
สวัสดีพี่แอมจ้ะ แช่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวฟังล่ำหย่อนหย่อนล่ำผู้ไทยสาวเรียนตามต่อจะก่อนหนึ่งค่ะเดี๋ยวสิผ้าเจ้าผ้ายาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้อ
มาจุดเบิ้งได้ไหม
ละทานผู้ฟัง
จุดเบิ้งหัน จุด
เอาแบบนิ้วหัวกันนิ้วหัวกันนิ้วหัวกันแล้วก็จะนั่นจุดเทียนใส่ นิ้วเขาไปถือมันเลยทีนะ
บัดนี้นางสิจาเป็นพอสาวนักเรียนดอกตำโต
โอ๊ะ
เลยได้กลมก็สอละนะ เจ้าเอ๋ย
เอามันก็ตีแต่กูใช้อีห้านี่
โอ้นอทางพ่อแม่ได้ส่ง
อย่าตีมึงอย่าเบิ่งมึงอย่าตี
ได้ ส่งเรียนขายหัวเกวียนพ่อจะควายดอกเออกู
อยู่ซื่อๆอย่าตี
เปิดบันแอก็จมนางพันลวงหลอกต้มเอาไปให้ผู้บ่าวโต เจ้าเออ นั่นแล้ว
มา
โอ้นอเงินค่าเดิมน้องลองรอ
จุดเลย
ลำเทียนอธิบัน
เขานำพอเดือนสอง พ่อแม่คนนั้นหวังดีต่อยเกสียามแรงหาปักแม่แต่เขา
เอาเมื่อยตัว
มันอยากเบิ่ง
เอาไปขายตรงกะลาอากาศหัวบะบัวบัวให้ขายบอกส่งลูกสาวแน่นอน
มาหอยเพื่อกูห้าสุด โอ้ยแอ
ไปอยู่เขาบ้านไปอยู่เขาบ้าน
โอ้นอทางพ่อแม่ปัดแพ้เปล่าอยากให้ลูกได้เป็นครู ทางลูกสาวก็เลยคู่สาวนาทีดอกคนน้อยพ่อแม่พลอยแม่มีมา
อย่าตี ไอ้กัดเอากัด
หา เปล่าเก็บส่งลูกสาวส่งแต่ทองโตต้องบังไว้ใจเจ้าเออ นั่นแล้ว
โอ๊ย
คนกันบ่แม่นต่อแก่นใหม่ ต่อให้ต่อสวน
ไอ้หยัง มึงรักแม่มึงเนี่ยอะไรบัดนี้เหรอ
มึงเขาว่าอย่าเบิ่งลำเทียน้
โอ ย กูแม่กูเป็นขี้กากปะดิมึง โคตรแม่ทุก
เอามันบ่ถือดิ
ห่วยเบิ่งจะแดกชื่อคือใช่ไหม
มองเขาแสดงแล้วมึงมายืนกันเขาเฮ็ดหยัง
เอา มึงก็บอกกูยืนซื่อๆกูก็ยืนซื่อๆโอ๊ย
หมายถึงว่าได้ตอนนี้พวกกูสิเสียใจกันมึงมาบังไว้ไง
เอา บางหันกับว่าล่ำฟอนไปดีๆบายถือใครหากูมันเกิดไปใครของกูเลื่อน อีหาต่ำมึง กูสูด
แม่นี่ยังมีใครห่ำ
เศร้าเศร้ากูอยากเป็นเมนมารับเที่ยว
แม่กูเนี่ยมาใส่ส่งขุดบ่อนนั่นสิ
กูเป็นผู้ยิ่งงามอยู่เนาะ
มีอีกมุกหนึ่งได้เล่นพวกกูก็เล่นมาก่อน
พวกยังอีก
มุกยังอีก
เขาหยันกันนะดิอยากเบิ่งอยู่บ่
โอ้
บ่ดอกอันแอลบ่ค่อยดีปานใด
เป็นแต่ไหนเรื่องอยากเบิ่งอีกอยู่บ่ค่ะ
บอค่ะนี่ลุยไม่ได้อยากเบิ่งมีแต่ตาตาอยากเบิ่ง
แต่อยากเบิ่งกับเส้นมาเบิ่งพี่นะค่ะ
FC บ่ได้อยากเบิ่งกับติดต่อได้นะคะ เอาขวดพี่ยังหอมๆมีนั่น
เอามัน
โอ้ ตายจ้ะ
เอามาใกล้ๆกล้องเลยใกล้ๆ
ตัน
มี FC ถามหลายว่าเพชรนี่ก็ปอดเล่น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 อันน้ำตาเทียน
เก็บอยู่บ่นั่น
ถามมันที่หลังมันเจียว
เออตะเกียนบ่ถามว่าแพรลี่กับตาตาโอ้แพรลี่กับอันปอนนี่เรียนอันเทียนยศใจกันน้ำตาเทียนนั่นมันเจ็บบอ
โอ้ย เอาพูด
อันให้ผู้นี้บรรยาย
ทดสอบ
มันบ่เจ็บเลยมันห่อนบืบๆเล็กๆซื่อๆ
แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าถืออยู่แต่ว่ามันก็ถือว่า
เออแล้วก็สึกว่าเจ็บ
ถึกแล้วมันกะแหงตีเท่า
มันแห้งเศร้าเดียว
กว่ามันสิฟงมาห่อนมันก็เย็นแล้ว
โอ้ยอยากมีความรู้สึกนั่นเลยเนาะบอบอเว้าซื่อๆ
เอาเสื้อค่ะ
เขียนอยู่พี่กูกำใจเราสูงหกอันแล้วนะ